สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม นะครับมนิกา ใส่คำว่าแล้วกันช่วงบ่ายเนาะตอนนี้ก็เกือบเกือบเกือบบ่ายสองครับผม สวัสดีประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมเมื่อนี้ช่างก้องมาในชุดออฟกริดนะครับผม อ่า ตรงนี้เอิญบ้านยังก่อนละเนอ บ้านนั่นก็คือครับตรงนี้ บ้านนั่นก็คือนัดเข้ามา
บ้านอ่าบ้านบ้านฮอนที่บ้านคลองทิพย์บ่
อ่า บ้านบ้านคลองทิพย์นะครับ มาบ้านคลองทิพย์เนาะ บ้านคลองทิพย์ ตำบล อ่า ตำบลอย่างฮะตำบลนาเหล่าด้วยเนาะ
ว้าบ่แม่น
ตำบลนาเหล่าแม่นบ่
ไอไอ ตำบลเหล่าทเหล่าเหล่าทองบ่
<laughs> ไอตำบลนั่นคือครับตัวนี้ แล้วค่ะฟังเสียงแล้วบ่ได้ยิน อ่ะครับผมโอเคครับ มาในอำเภอโพนพิสัยเนาะ
ไอ ไอจุนี่ตำบลนะครับ
อ่ะโอเคน่าจะมีคืนอยู่เนาะครับเนาะเพราะว่าเบิงบอสัญญาณโทรศัพท์บ่ค่อยดีปานใดอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอ
ไออยู่นี่แม่นตำบลเหล่าเหล่าทองบ่ครับ
ขอไล่ให้เบิ่งอาจ อาจจะ ภาพบ่ค่อยชัดนะครับผม
ตำบลเหล่าทอง
ตำบลเหล่าทองอำเภอ
โซ่พิสัย
โซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬตรงนี้ขึ้นเป็นบึงกาฬนะครับว่ามันจังหวัดหนองคายเนาะขึ้นเป็นจังหวัดบึงกาฬครับผม อ่ะเจ๊แป๋วบอกว่าภาพไม่ชัด อ่ะตอนไล่คือชัดอยู่เนาะแสดงว่าบ่มีคลื่นบ่ค่อยมีสัญญาณครับนี่ สัญญาณบ่ค่อยมีอ่ะเดี๋ยวจะเสียบตู้เย็นเปิดเล่นนัด อ่ะตอนนี้ก็เซ็ตสมบูรณ์เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมกับชุดออฟกริดสามกิโลวัตต์อ่ะเดี๋ยวผมพาไปอุปกรณ์แล้วกันอ่ะในตู้โหลดก็จะมีเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ เบรกเกอร์ ดี ซี ตัวกันฟ้าผ่า ดี ซี แล้วก็เบรกเกอร์ เอ ซีครับผม
เปิดไปอะไร
อันไหน
นี่นี่เนาะ
ก็เปิดไปธรรมดาก็พอเบอร์ใด
เอาเอาเอาเบอร์สามนี่
ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองเออประมาณนั่นแหละ
เบอร์สามพอแล้ว
เอาปิดเลยไปทีนี้เรียบร้อยอ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็แผงอยู่ข้างบนหลังคา
บ่ปวดหัวบ่เราได้กินน้ำเย็นบัด
เอ็มพี พี ที หกสิบ แอมป์นะครับอ่ะมาเบิ่งตัวพระเอกเข้าอินเวอร์เตอร์สามกิโลวัตต์หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตัวนี้จะเป็นของ Apple Green ครับผมสามกิโลวัตต์หม้อแปลงเทอร์ลอยส่วน charger จะเป็น เอ็ม พี พี ที หกสิบ แอมป์อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกระแสชาร์จตอนนี้
ลองลอง
กระแสชาร์จอยู่ที่ หกจุดสี่ แอมป์นะครับกระแสชาร์จตอนนี้อยู่ หกจุดสี่ แอมป์อ่ะอยู่ แปด แอมป์ครับผม
ขึ้น
ประมาณนี้
มันขึ้นไว้
อ่าส่วนตัวอินเวอร์เตอร์ครับผม
ขึ้นขึ้นเข้ามา Wi-Fi
อินเวอร์เตอร์จะเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยสามกิโลวัตต์ครับผมส่วนแบตเตอรี่ใส่อยู่สองลูกนะครับเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์เจล deep cycle สองลูกครับผมตอนนี้กา test ตู้เย็นนะครับเป็นตู้เย็นที่กำลัง test ระบบอยู่ นะครับเป็นตู้เย็นไฮเออร์ขนาดจะคิวนี่ครับนี่ ขนาดก็ หกจุดสาม คิวนะครับ แต่ว่าเป็นตู้เย็นธรรมดาเพราะมันอินเวอร์เตอร์ครับผม หกจุดสาม คิว ไฮเออร์เนาะกำลังเหตุงานอยู่ ปะเดี๋ยวพาขึ้นเบิ้งแผงแล้วกันครับ หมวกไปซะเนาะ ปะเดี๋ยวพาไปเบิ้งแผงแผงว่างบนหลังคา แผงอยู่บนหลังคาเอเห็นหมวกไอ้กล้องบ่
นี่รถ
ภาพอาจจะบ่ค่อยชัดนะครับ อันนี้คุณอย่างน้อนี่ ช่างก้องอ่านชื่อบ่ออก <laughs> หน้าร้านเจ้าอยู่ไสครับบัดนี้เอาหน้าร้านนี้ของช่างก้องอยู่อ่าพิกัดบ้านเทื่อมตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับถนนดงไร่บ้านผือหลักกิโลเมตรที่สิบเก้าครับผมไปมาหาง่ายเนาะจับ จี พี เอส มาก็ได้กล้องโซลาร์เซลล์อุดรนะครับอย่าลืมเข้ามาอุดรครับพ่อปะเดี๋ยวพาผมผมพาขึ้นเบิงแผงแล้วกัน บ่ค่อยมีสัญญาณนะครับภาพบ่ค่อยชัดเนาะ บ่แน่ใจว่าภาพชัดเสียงชัดบ่บ่ค่อยมีคลื่นอ่ะเบอร์ช่างก้องโทรบ่ติดนะครับตอนนี้ เพราะว่าบ่มีสัญญาณเลยตรงนี้อับสัญญาณครับเป็นพื้นที่ในป่ายาง อ่าหน้าแผงถูกทิศถูกทางนะครับหันหน้าแผงทิศทางทิศใต้อ่ะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาในแผง mono half cell นะครับตอนนี้เป็นแผง mono half cell อ่ะเป็นตัวตัดขอบนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งกันใกล้ๆ ใส่แค่สองแผงนะครับ อ่าสองแผงตกแผงละสิบสองแอมป์นะครับ ผ่านตัว boost ครับผมตกเกือบประมาณ ประมาณสามสิบกว่าแอมป์หมดแล้วครับเกือบสี่สิบแอมป์หมดละ ผ่าน booster ครับผม booster เอ็ม พี พี ที Apple Green นะครับช่างก้องจะเน้นของ Apple Green เนาะ ใส่แค่สองแผงครับชุดนี้อ่าถามว่าอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ของช่างก้องนี่รองรับอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างมาใส่ได้แด่ผมใส่คำว่าใช้ได้ทุกอย่างนะครับทีวีพัดลมตู้เย็นสว่านหินเจียไฟเบอร์ตัดเหล็กตู้เชื่อมครับผม ประมาณนี้กระติกน้ำร้อนเครื่องซักอาเครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำอุ่นครับผมแอร์เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ครับผมระบบอินเวอร์เตอร์สามารถใส่ได้แต่ตัวปัญหาอ่ะคำว่าใส่ได้เนี่ยหมายถึงว่าอินเวอร์เตอร์นี่ รองรับก็คือใส่ได้แต่ว่าตัวตัวที่จะใส่บ่ได้สอดแจ้งคือแบตเตอรี่เนาะอ่าชุดนี้ เป็นระบบยี่สิบสี่แบตเตอรี่สองลูกครับผมสามารถเพิ่มแบตและก็เพิ่มแผงในอนาคตได้โดยที่ไม่ต้องแก้ระบบนะครับ เอ็ม พี พี ที ผมลงไว้ให้เป็นหกสิบแอมป์ ครับผมเป็น เอ็ม พี พี ที หกสิบแอมป์ครับผมคือจังระบบยี่สิบสี่กะสี่แผงครับผมสี่แผงหกแผงอนุกรมสองแผงสาม string ก็ว่ากันไปบ่ให้มันเกินหกสิบเนาะปกติเต็ม max ถ้าระบบยี่สิบสี่จะอยู่ประมาณสี่แผงครับผมอนุกรมสองแผงสอง string ครับผมถ้าเป็นระบบสี่สิบแปดกะอนุกรมสามแผงสาม string เป็นเก้าแผงครับผมประมาณนี้ <coughs> ครับผมอันนี้คุณนี่ยังไงครับเนี่ยบอกว่าอ๋อครับบ้านผือใกล้บ้านผมอยู่ครับผมร้านช่างก้องนี่ห่างจากอำเภอบ้านผือนี่ อ่ายี่สิบสามกิโลนะครับห่างจากตัวอุดรสามสิบสองกิโลครับผมใส่คำว่าอยู่หลักกิโลเมตรที่สิบเก้าครับผมอ่ะสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์คำศรีครับผม บอกว่ามาเฮ็ดทางไหนนอครับช่างก้องเมื่อนี้ช่างก้องอยู่บ้าน อ่าบ้านเอียงก่อนละบ้านนั่นก็ครับตรงนี้ บ้านคลองทิพย์ครับผมตำบล ตำบลเหล่าทองอำเภอโซ่พิสัยบ่เป็นพ้นพิสัยนะครับอำเภอโซ่โซ่ซ่อโซ่นะครับอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับผม อ่ะเจ๊แป๋วบอกว่าเสียงชัดเจนดีอยู่วะสัน <laughs> ครับผมอ่ะสวัสดีครับคุณออนอุมาครับผมมีออนอุมาเดี๋ยวนะครับบ่เห็นข้อความ บางข้อความบ่เห็น อ่าพี่ออนอุมาบอกว่าสวัสดีจ้าลมหนาวมาแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะวสันครับผมครับพี่ออนอุมาครับขอบคุณครับ อยู่อุดรบ่ทันได้หนาวอยู่นะครับพี่ออนอุมา ทางหนองบัวหนาวแล้วบ่ครับทางหนองบัว <laughs> อยู่ทางอยู่ทางอุดรว่าท่านได้หนาวเถื่ออยู่ครับนอนยังได้เปิดพัดลมอยู่นะครับพี่อ่อนหนูมาว่าท่านได้หนาวหนองบัวลำพูนี่เป็นเชิงเป็นเขตภูเขาอาจอาจจะหนาวเนาะอากาศดีครับผมบางคนอาจจะไปเที่ยวทั้งทางภูเขาแล้วครับผมไปหาเบิ่งทะเลหมอกกันแล้วเนาะช่างก้องบ่ทันได้ไปอยู่นะครับปีนี้ทั้งยานโควิด <laughs> ครับผมนะครับมีแต่เวลาเฮ็ดงานนั่นแหละครับบ่ได้มีวันหยุดเนาะทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดครับผมส่วนมากช่างก้องจะบ่ค่อยได้หยุดดอกครับผมนอกจากจะตั้งใจหยุดเองครับผมส่วนมากกะนี่แหละครับไปหา แฟนเพจหรือว่าหาลูกค้าซุมื้อจังซี่ล่ะครับออกงานกันตลอดครับผมบ่ได้บ่ได้หยุดเนาะ ครับผม ประมาณนี้ อ่าสวัสดีครับคุณบุญน้อยเนาะอ่านสื่อผิดอ่านสื่อถือขออภัยนะครับขอบคุณครับสำหรับสติกเกอร์เนาะครับอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้กา ใส่คำว่ามาในชุดออฟกริดนะครับสามกิโลวัตต์แฟนเพจบางท่านอาจจะเข้ามาอ่ะชุดนี้ก็คือของช่างก้องได้อย่างแดก็จะมีชุดตู้โหลดมีเบรกเกอร์ เอ ซี เบรกเกอร์ ดี ซี ตัวกันฟ้าผ่าแล้วก็ เอ็ม พี พี ที หกสิบ แอมป์นะครับแล้วก็ตัวพระเอกจะเป็นตัวแปลงไฟ Apple Green ระบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ สามพัน วัตต์หนึ่งตัวครับผมให้เบิ่งความใหญ่นะครับนี่ อ่ะให้เบิ่งความกว้างครับ กว้างคูณยาวคูณสูงละกันอ่ะโมเดลใหม่กันจิ้งจก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้พัดลมระบายอากาศสองตัวครับผม จิ้งจกไม่สามารถเข้าได้นะครับรอบนอกก็คือปิดตายหมดนะครับเป็นรูหน่อยๆแบบนี้แหละครับนี่ล้มแค่ไม้จิ้มฟันครับผมกันจิ้งจก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะตอนนี้ก็เสียบตู้เย็นอยู่แค่เครื่องเดียวมาเบิ่งโหลดกันครับว่าขึ้นเท่าใด สเกลหน้าจอโหลดขึ้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมกดให้เบิ่ง อ่านี่แหละครับแบตเตอรี่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังบ่เต็มอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัว charger กันตอนนี้ charger สั่งชาร์จอยู่ห้าแอมป์นะครับ ห้าจุดเก้าสอง แอมป์นะครับประมาณนี้อ่า charger นี่สั่งสั่งชาร์จตามโหลดนะครับเดี๋ยวเสียบสว่านให้เบิ่ง ล้านเอาสว่านมาเสียบไอ้กล้องนะ เอามาสองตัวเลยก็ได้เอาตัวใหญ่สุดมาเลยเดี๋ยวกำสองตัวพร้อมกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง charger สั่งลงนะครับว่าจะสั่งลงจากแอมป์ในเมื่อมีโหลดเนาะตอนนี้โหลดบ่มีไม่แค่ตู้เย็นเครื่องเดียว แล้วก็เป็นตัวเสียบ Wi-Fi ทั้งผุ่น นู่นครับตัวเสียบ Wi-Fi กอง Wi-Fi อยู่ทั้งผุ่น ครับผม อ่ะพี่อ่อนอุมาบอกว่าเริ่มหนาวแล้วเนาะเริ่มแล้วจ้านะครับเนาะเริ่มแล้วครับครับผมอ่ะสวัสดีครับคุณมีโชคสีจำปาถามว่าราคาครับอ่ะชุดนี้ช่างก้องทำอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรวมอุปกรณ์มีแผงสองแผง เอ็ม พี พี ที หกสิบ แอมป์ตัวหนึ่งละกะอินเวอร์เตอร์ สาม เค ครับผมของ Apple Green ระบบหม้อแปลงเทอร์ลอยหนึ่งตัวและก็ แบตเตอรี่เจล Deep Cycle ครับผมเป็นเจลนะครับบ่ต้องดูแลบ่ต้องเติมน้ำอ่ะเดี๋ยวจะกดเดี๋ยวกดสว่านพร้อมกันสองตัวเลยเด้อ ตอนนี้สั่งชาร์จอยู่หกแอมป์นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอ่ะห้าแอมป์ครับผมห้าแอมป์กว่า อ่ะหนึ่ง สอง สามกำเลยกำแซเลย อ่าตอนนี้สั่งชาร์จอยู่เจ็ดแอมป์นะครับ สั่งชาร์จที่เจ็ดแอมป์อ่ะปล่อยเลย อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งโหลดครับผม ตอนนี้มีโหลดอินเวอร์เตอร์โหลดอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะกำสองตัวพร้อมกันเลย อ่ะโหลดขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ประมาณนี้ครับใส่สว่านสองตัวพร้อมกันเป็นบอสกระแทกหนึ่งตัวแล้วก็ มากิต้าหนึ่งตัวอ่ะประมาณนี้โอเค นี่แหละครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับเป็นบ้านสวนนะครับ ปลูกพืชผสมผสานดินงามงามครับมีแต่แนวงามๆนะครับด้านล่างก็จะเป็น อ่าเอียงล่ะครับมีต้นบักซีดาต้นกล้วยต้นตะคบปลูกดอกกระเจียวน้ำครับอยู่นี่ มีบ่อกบบ่อปลาธรรมชาติครับบรรยากาศน่าอยู่ตรงนี้แต่ว่า ไม่ไม่มีไฟจากการไฟฟ้าเนาะกะใส่คำว่าชุดนี้ก็จะตรงโจทย์ครับผมใส่คำว่ากับผลิตไฟใส่เองครับผมกับทีวีพัดลมหลอดไฟตู้เย็นแสงสว่างประมาณนี้นะครับก็คือใส่คำว่าผลิตเองใช้เองพึ่งพาเจ้าของละกันปะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งแผงอีกรอบ สำหรับแฟนเพจบางท่านที่มาทีหลังอาจจะยังบ่เห็นครับช่างก้องปูระบบไว้ให้เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ แผงสามารถเพิ่มได้แบตเตอรี่สามารถเพิ่มได้โดยไม่ต้องแก้ระบบครับผมจับเพิ่มเข้าไปเลยเพราะว่าตอนนี้เพื่อไปให้อินเวอร์เตอร์ สาม เค ครับผมก็ใส่ได้กว้างเลยหลากหลายเนาะในอนาคตเราใส่ไฟหลายเราก็แค่เพิ่มแผงเข้าไปนะครับตอนนี้ใส่แค่สองแผง mono half cell ตัดขอบนะครับตัวนี้ เป็นตัวใหญ่ นะครับ ใส่สองแผงเหลือเฟือครับพื้นที่ให้ว่างนะครับยังเหลืออีกหลายครับสามารถว่างแผงได้สบายๆอุปสรรคถามว่าต้นไม้มีบอบ่มีนะครับโล่ง นะครับโล่งเลยครับนี่ แต่ว่าตรงนี้บ่ค่อยมีสัญญาณครับผมภาพอาจจะบ่ชัดนะครับ นี่แผงใส่แค่สองแผงครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวช่างก้องลงกันละกันขอไหลสั้นๆเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอช่างก้องต่ออยู่ อยู่หน้าด่านบ่ครับมื้ออื่นมื้ออื่นไปหน้าด่านนะครับเป็นชุดสูบน้ำหกแผงเนาะเดี๋ยวติดตามช่างก้องต่อมื้ออื่น อ่ะเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรละกา พิกัดร้านละกันครับผมแฟนเพจบางท่านยังสับสนอยู่เนาะกล้องโซลาร์เซลล์อุดรนะครับต้องอย่าลืมคำว่าอุดรครับผมกล้องโซลาร์เซลล์อุดรเบอร์โทรศูนย์ แปด หก แปด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม สองครับผมอย่าลืมคำว่าอุดรถ้าลืมคำว่าอุดรจะบ่แม่นช่างก้องนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเนาะ ครับผมไปเดี๋ยวขอจบไล่กับบรรยากาศ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เนี่ยครับบรรยากาศผมให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีครับมองนี้ นะครับเป็นเกษตรผสมผสานอันนี้เนี่ยครับที่ช่างก้องเคยบอกเป็นโตถังน้ำเฮ็ดเองครับนี่ เนี่ยครับถังน้ำไทยประดิษฐ์นะครับเป็นถัง อ่าเป็นท่อปูนเนาะท่อปูนเมตรเมตรยี่ที่ผมบอกนะครับใส่ปูนวงปูนใส่เป็นท่อวงปูนครับประหยัดดีผมว่าแล้วก็เก็บน้ำได้หลายนะครับด้านล่างจะเป็นเนินลงไปนะครับจะมีบ่อกบอยู่ด้านล่างบ่อกบบ่อป่า นี่ประมาณนี้ตรงนี้ไม่มีไฟจากการไฟฟ้านะครับก็เลยจำเป็นต้องส่งเป็นระบบ off grid เนาะครับผมประมาณนี้ปะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอินเวอร์เตอร์ครับผมขอจบไล่กับภาพอินเวอร์เตอร์ สาม เค Apple Green ระบบหม้อแปลงเทอร์ลอยละกันครับผมตอนนี้ก็เปิดตู้เย็นไว้นะผมสร้างกล่องเบิ่งแป๊บหนึ่ง เย็นไปเนาะ คือสิบ่ทันเย็นเนาะเนาะ ยังบ่ทันเย็น อืมช่องช่องฟิตเริ่มเย็นแล้วครับช่องฟิตแต่ว่าไอช่องนี้บ่ทันเย็น อันนี้ยังยังยังปกติอยู่รู้สึกเย็นนิดเดียวแต่ว่าช่องฟิตนี่รู้สึกถึงความเย็นละ นี่ประมาณนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวจังไดกดติดตามช่างก้องไว้นะครับติดตามกับทีมงานกล้องโซลาร์เซลล์อุดรต่อนะครับมื้ออื่นเจอกันอยู่ หน้าด่านหนองบัวลำภูครับผมสำหรับวันนี้ทีมงานกล้องโซลาร์เซลล์อุดรสวัสดีครับ